สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอย ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ห้า กับ เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า นะ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด จับคู่ก็ หก เก้า เก้า หก หก ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เนาะ สอง เก้า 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 สอง หก หก เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หก เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ต่อไปพิเศษตัวเด่น สองกับห้า สามกับหก สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง หก ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก พี่จับหันเอาให้เลยเด้อ สามตัวก็สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า หก สอง สาม ห้า เนาะ ต่อไปปกติ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หรือจะหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก เอาง่ายๆสั้นๆเนาะ หรือไม่งั้นก็เอาตามที่เราเขียนให้นะคะ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ สาม สาม หก ศูนย์ หนึ่ง สาม หก หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้ ก็หนึ่ง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หก ง่ายๆสั้นๆเนาะ ต่อไป วี ไอ พี เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า รูดเอาเนอะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หรือไม่งั้นก็จับคู่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า เนาะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็สอง สี่ ศูนย์ หรือจะสอง ศูนย์ สี่ ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อทั้งสี่แนวทางนี่ อันไหนเหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนเนาะ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไป โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เลขทุกเลขนี่มันสลับกันออกเด้อจะบอกให้